สี่ ปฐมคมสูตรว่าด้วยปฏิปทาที่อดทน สูตรที่หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสี่ประการนี้ ปฏิปทาสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง อัคคมาปฏิปทา สอง ขมาปฏิปทา สาม ธมาปฏิปทา สี่ สมาปฏิปทา อัคคมาปฏิปทาเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ด่าโต้ตอบคนที่ด่า โกรธตอบคนที่โกรธ เถียงโต้ตอบคนที่เถียง นี้เรียกว่า อัคคมาปฏิปทา ขมาปฏิปทาเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่ด่าโต้ตอบคนที่ด่า ไม่โกรธตอบคนที่โกรธ ไม่เถียงโต้ตอบคนที่เถียง นี้เรียกว่าขมาปฏิปทา ธมาปฏิปทาเป็นอย่างไร คือภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้วไม่รวบถือ ไม่แยกถือ ย่อมปฏิบัติเพื่อความสำรวมจักขุนทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จะเป็นเหตุให้ถูกบาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษาจักขุนทรีย์ ถึงความสำรวมจักขุนทรีย์ ฟังเสียงทางหู ดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย รู้ธรรมารมณ์ทางใจแล้วไม่รวบถือ ไม่แยกถือ ย่อมปฏิบัติเพื่อความสำรวมในมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้ว ก็จะเป็นเหตุให้ถูกบาปอกุศลธรรมคืออภิชฌา และโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษามนินทรีย์ ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ นี้เรียกว่าธรรมาปฏิปทา เสมาปฏิปทาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่ยินดีกามวิตกที่เกิดขึ้น และบรรเทา ทำให้สงบ ทำให้หมดสิ้นไป ทำให้ถึงความไม่มี ไม่ยินดีพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้น ไม่ยินดีวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้น ไม่ยินดีบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นอีก และบรรเทาทำให้สงบ ทำให้หมดสิ้นไป ทำให้ถึงความไม่มี นี้เรียกว่าสมาปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสี่ประการนี้แล ปฐมคมสูตรที่สี่จบ